การพยายามจะจับสัญญาณจากอวกาศไกลๆนี้มันท้าทายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสัญญาณแปลกๆ แบบ Fast Radio Bursts หรือ เอฟ อาร์ บี เนี่ยค่ะ ที่แบบมาแวบเดียวแล้วก็หายไปเลย
ครับ มันทั้งเบาบางทั้งตรวจจับยากจริง
แล้วก็ยังมีสัญญาณรบกวนรอบตัวเราอีกใช่ไหมคะ ที่มันดังกว่าเยอะเลย
ๆ ใช่ครับ พวกสัญญาณมือถือไมโครเวฟอะไรพวกนี้กวนตลอด
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือการเอา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้กัน
อ่า น่าสนใจครับ
เราจะดูข้อมูลจาก สอง แหล่งนะคะ คือรายงานล่าสุดจากสถาบัน SETI แล้วก็มีงานวิจัยอีกชิ้นเกี่ยวกับระบบ Draft ที่ใช้ เอ ไอ โดยเฉพาะเลย
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจว่าเอ่อ เอ ไอ มันเข้ามาเปลี่ยนวิธีการหาสัญญาณพวกนี้ได้ยังไง แล้วมันสำคัญกับวงการดาราศาสตร์แค่ไหนนะคะ
ครับ
ก่อนจะไปเรื่อง เอ ไอ เอ่อถามนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมการหา เอฟ อาร์ บี มันถึงยากนักล่ะคะ อะไรคืออุปสรรคหลักๆ เลย
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือหลักๆเลยนะ อย่างแรกคือสัญญาณรบกวนหรือ อาร์ เอฟ ไอ ที่เราคุยกันเมื่อกี้ โลกเรานี้เอ่อเต็มไปด้วยคลื่นวิทยุที่เราสร้างขึ้นเอง ซึ่งมันแรงกว่าสัญญาณจากอวกาศเป็นล้านเท่า ทำให้แยกยากมากครับ
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่สองคือ ตัวสัญญาณ เอฟ อาร์ บี เองเนี่ย พอเดินทางไกลๆในอวกาศ มันก็เกิดการกระเจิง สัญญาณมันก็เลยอ่อนลงไปอีก แล้วก็ผิดเพี้ยนไปด้วยครับ
อืม เข้าใจค่ะ
แล้วก็ประเด็นสำคัญที่โยงกับ เอ ไอ นะครับ คือข้อจำกัดของวิธีหาแบบเดิมๆ อัลกอริทึมเก่าๆ เนี่ย มันเอ่อทำงานช้า ต้องใช้เวลาประมวลผลข้อมูลเยอะมาก นาน แล้วก็ที่สำคัญเลย มันให้ผลบวกลวงเยอะ
ผลบวกลวง หมายถึงเจอสัญญาณปลอมเหรอคะ
ใช่ครับ คือมันแจ้งเตือนว่าเจอ แต่พอไปดูรายละเอียดละเอียด อ้าว ไม่ใช่ เอฟ อาร์ บี จริง ๆ ก็เสียเวลาเสียทรัพยากรไปเปล่าๆครับ
โห เข้าใจแล้วค่ะ ทั้งสัญญาณรบกวน สัญญาณอ่อน แถมเครื่องมือเดิมก็ช้าอีก แล้วล่าสุดที่ SETI ทำนี่มัน เออมันเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงคะ เห็นว่าใช้ เอ ไอ แบบเรียลไทม์ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่น่าตื่นเต้นมาก คือ SETI เขาไปร่วมกับ NVIDIA ใช้แพลตฟอร์มชื่อ Holoscan นะครับ มันเหมือนคอมพิวเตอร์แรง ๆ ที่ออกแบบมาให้ประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์สด ๆ เลย แล้วก็เอามาต่อตรงกับกล้องโทรทรรศน์ Allen Telescope Array หรือ เอ ที เอ ของเขา
ต่อตรงเลยเหรอคะ
ครับผม แล้วความพิเศษคือนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ เอ ไอ สามารถแบบว่า ดักฟังสัญญาณวิทยุจางๆ จากอวกาศ แล้ววิเคราะห์ได้ทันทีเลยณวินาทีที่สัญญาณมาถึง
ทันทีเลย
ทันทีเลยครับ เขาทดลองโดยใช้จานรับสัญญาณ ยี่สิบแปด ต้น ชี้ไปที่เนบิวลาปู เก็บข้อมูลอยู่ สิบห้า ชั่วโมง ข้อมูลนี่ไหลเข้ามาเยอะมากนะครับ เกือบเกือบร้อยกิกะบิตต่อวินาที
โห เยอะมาก
แต่ เอ ไอ เนี่ยวิเคราะห์ได้สดๆ เลยครับ เร็วกว่าระบบเดิมที่เคยใช้ตั้ง สอง เท่า
เร็วขึ้น สอง เท่า แล้วก็วิเคราะห์สดๆ ได้เลย
ใช่ครับ
เหมือนที่คุณแอนดรูซิมิยอนจาก SETI บอกเลยนะคะว่าเหมือนไม้กายสิทธิ์เสกข้อมูลเข้าคอมให้ เอ ไอ วิเคราะห์ได้เลย
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเลยจากเดิมที่เอ่อบางทีข้อมูลเยอะไปประมวลไม่ทันก็อาจจะต้องทิ้งบางส่วนไป
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ การวิเคราะห์เรียลไทม์นี่แหละคือหัวใจสำคัญ มันเปิดโอกาสให้เจออะไรที่มันเกิดขึ้นเร็วๆ แล้วหายไปเลย ถ้าเรารอมาวิเคราะห์ที่หลังอาจจะพลาดไปแล้ว
พลาดจังหวะสำคัญไป
ครับ พลาดไปเลย นี่เลยเป็นเหตุผลที่ SETI บอกว่า โอกาสในการค้นพบจะมีมากมายมหาศาล เพราะเราเก็บได้หมด วิเคราะห์ได้หมด
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วเอ่อในส่วนของงานวิจัย Draft ล่ะคะ อันนั้นที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยมุมไหนอีก
ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ Drafts เนี่ยก็โชว์พลังของ เอ ไอ อีกด้านหนึ่ง คือระบบเนี้ยใช้ Deep Learning ซึ่งมันเก่งมากในการหา pattern ซับซ้อนในข้อมูลเยอะๆ
ค่ะ
เขาลองเอา Drafts ไปวิเคราะห์ข้อมูลเก่าที่เคยเก็บไว้ ปรากฏว่ามันเจอ FRB ที่เคยถูกมองข้ามไปในข้อมูลชุดเดิม มากกว่าวิธีดั้งเดิมที่ชื่อ Heimdall ถึง สาม เท่า
สาม เท่า
หรอคะ
แสดงว่าวิธีเดิมๆ นี่อาจจะพลาดสัญญาณไปเยอะมากๆ เลยสิคะเนี่ย
เออก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ผลนี้มันบอกว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่เร็วนะครับ แต่ยังเหมือนมองเห็นสัญญาณที่ซับซ้อนกว่า หรือเบากว่าที่วิธีเดิมจับไม่ได้
อืม
บางครั้งจะแปลว่าเรากำลังจะเจอ FRB แบบใหม่ๆ หรือเข้าใจมันได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ เหมือนเราเพิ่งจะเริ่มเห็นส่วนที่อยู่ใต้น้ำของภูเขาน้ำแข็ง
ฟังดูเป็นการเปิดศักราชใหม่เลยนะคะ และเทคโนโลยี เอ ไอ พวกนี้ทั้งที่ SETI พัฒนาหรือจาก Draft เนี่ย มันจะไปต่อยังไงคะ จะอยู่แค่ที่นั่น หรือว่าจะขยายผลไปที่อื่นด้วย
ทาง SETI เขาชัดเจนครับ ว่าจะไม่เก็บไว้คนเดียว เขาจะพัฒนาให้เป็นระบบเปิดเลย เพื่อให้กล้องโทรทรรศน์วิทยุอื่น ๆ ทั่วโลกเอาไปใช้ได้
อ๋อ ดีจังค่ะ
ครับแล้วก็แบ่งปันให้นักดาราศาสตร์คนอื่นเอาไปต่อยอดได้ด้วย เป็นการยกระดับวงการทั้งระบบเลยครับ
แล้วมีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือข้ามสาขาไหมคะ แบบเอา เอ ไอ จากสาขาอื่นมาใช้ หรือเอาจากดาราศาสตร์ไปใช้ที่อื่น
มีศักยภาพสูงมากครับ ลองคิดดูว่าอัลกอริทึม เอ ไอ ที่เก่งเรื่องวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์ อาจจะเอามาปรับใช้หาสัญญาณแปลก ๆ ในข้อมูลดาราศาสตร์ได้ หรือกลับกันเทคนิคแยก FRB ออกจากสัญญาณรบกวน อาจจะมีประโยชน์กับการสื่อสารในอนาคตก็ได้ครับ คือมันเปิดกว้างมาก
สรุปได้ว่าตอนนี้ เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมแล้วนะคะ แต่กำลังเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญ ปฏิวัติวงการดาราศาสตร์วิทยุเลยทำให้การค้นหาสิ่งลี้ลับอย่าง FRBs ที่เคยยากมากๆ กลายเป็นสิ่งที่ทำได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นแบบไม่เคยมีมาก่อน
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราด้วยนะว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ เอ่อ ทรงพลังขนาดนี้ วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลได้แบบเรียลไทม์แล้วเนี่ย
ค่ะ
อะไรคือสิ่งต่อไปที่เราจะเจอ จะเป็นปรากฏการณ์แบบใหม่ที่เราไม่เคยคิดถึงเลยหรือเปล่า หรือ เอ ไอ จะช่วยให้เราถอดรหัสได้ไหมว่า สัญญาณพวกนี้ จริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับจักรวาลกันแน่ อนาคตตรงนี้น่าจับตาดูมากๆครับ